สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผมจะนำท่านไปพบเรื่องราวของพระสุปฏิปันโนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยอมตายถวายชีวิตเพื่อพุทธศาสนาโดยแท้จริงและท่านก็ยังเป็นชาวอยุธยามาโดยแต่กำเนิดพระสุปฏิปันโนที่ผมกล่าวถึงนี้ก็คือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญครับเราไปพบเรื่องราวของท่านกันได้เลยนะครับกับผมหมีไพบูลย์ในเส้นทางธรรม หลวงปู่ดู่ท่านเกิดในตระกูลหนูศรีเดิมชื่อดูท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ปีมะโรงเป็นวันวิสาขบูชาณบ้านข้าวเม่าตำบลข้าวเม่าอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโยมบิดาชื่อพุทธโยมมารดาชื่อพ่วงท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสามคนท่านเป็นคนสุดท้องโดยมีพี่สาวสองคนชื่อนางทองคำสุนิมิตรและนางสุ่มพึ่งกุศล เมื่อย้อนกลับมาปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครอบครัวตระกูลหนูศรีก็จะมีอาชีพทำนาเป็นอาชีพหลักโดยบิดามารดาทั้งสองท่านก็จะทำนากันตลอดในช่วงหน้านาแต่พอนอกฤดูกาลทำนาแล้วทางบ้านก็จะมีอาชีพเสริมในการทำขนมไข่หงขายแต่ถ้าบางที่เขาจะเรียกว่าขนมไข่เหี้ยนะครับซึ่งก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดีมาโดยตลอดจนมาวันหนึ่งเป็นวันหน้าน้ำหลากนอกฤดูกาลทำนาพอดีบ้านของท่านซึ่งติดอยู่ริมคลองพอดีทางพ่อและแม่ที่กำลังง่วนอยู่กับการทอดขนมไข่หงอยู่ก็ได้นำเด็กชายดูซึ่งเป็นทารกอายุประมาณขวบกว่าเห็นจะได้นอนหลับสนิทอยู่ในเบาะจึงนำเด็กน้อยไปไว้นอกชานเพื่อที่จะรับลมริมคลองและต่างคนก็ต่างไปทำงานของตนเองแต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเพราะเบาะที่วางไว้นั้นได้อันตรธานกิ่งตกลงไปในลำคลองทั้งคนทั้งเบาะโดยไม่ทราบสาเหตุแต่ด้วยความอัศจรรย์เบาะนั้นกลับไม่ดิ่งจมลงไปในคลองและไม่ลอยไปไหนต่อไหนแต่กลับลอยกลับมาติดข้างรั้วใกล้ๆบ้านที่ซึ่งไอ้โทนสุนัขที่พ่อแม่เลี้ยงไว้นอนอยู่ตรงนั้นพอดีมันเห็นความผิดปกติบางอย่างมันจึงรีบลุกขึ้นมาพร้อมกับเห่าเสียงดังไปที่ลำคลองด้วยความตื่นตระหนกอันนั้นแล้วด้วยความชาญฉลาดของมันมันก็วิ่งไปหาพ่อและแม่ที่กำลังทอดขนมอยู่ในครัวและมันก็วิ่งไปวิ่งมาระหว่างริมรั้วกับในครัวแบบเห่าไม่มีหยุดซึ่งพ่อและแม่เห็นผิดสังเกตจึงวางมือจากการทำขนมแล้วก็ตามไอ้โทนไปที่จุดดังกล่าวจนไปพบเบาะซึ่งลอยน้ำติดอยู่ข้างรั้วจึงตกใจและอุทานขึ้นมาว่า นี่มันลูกเรานี่ หลังจากนั้นพ่อและแม่จึงรีบนำเด็กชายดูพร้อมเบาะขึ้นมาจากน้ำทันทีด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ท่านทั้งสองจึงเชื่อมั่นว่าลูกเราคนนี้แหละจะต้องเป็นผู้มีบุญวาสนามาเกิดอย่างแน่นอน ต่อมาเมื่อเด็กชายดูอายุได้สี่ขวบ เด็กชายดูก็ต้องกำพร้าพ่อและแม่ที่ถึงแก่กรรมไปทั้งสองท่านในระยะเวลาใกล้เคียงกันทำให้เด็กชายดูนั้นจะต้องอาศัยอยู่กับคุณยาย โดยมีพี่สาวชื่อสุมเป็นผู้ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด โดยการให้เด็กชายดูเข้าเรียนที่โรงเรียนวัดกลางคลองสะบัว วัดประดูทรงธรรม และวัดนิเวศธรรมประวัติ เมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านก็ได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์แรมสี่ค่ำเดือนแปด ณ วัดสแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงพ่อกันเจ้าอาวาสวัดพญาติการาม เป็นพระอุปัชฌาย์ มีหลวงพ่อแด่เจ้าอาวาสวัดสแกในขณะนั้นเป็นพระกรรมวาจารย์และมีหลวงพ่อฉายวัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาสนาจารย์ ท่านได้รับฉายาว่าพรหมปัญโย ในพรรษาแรกๆนั้น ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดประดูทรงธรรม ซึ่งในสมัยนั้นเรียกว่าวัดประดูโรงธรรม โดยมีพระอาจารย์ผู้สอนก็คือท่านเจ้าคุณเนื่อง พระครูชม และหลวงพ่อรอดหรือเสือเป็นต้นในด้านการปฏิบัติกรรมฐานนั้น ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนกับหลวงพ่อกันผู้เป็นพระอุปัชฌาย์และหลวงพ่อเภาศิษย์องค์สำคัญของหลวงพ่อกัน ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่าน เมื่อท่านบวชได้พรรษาที่สอง ประมาณปลายปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า หลวงพ่อกันก็ได้มรณภาพ ท่านจึงได้ศึกษาหาความรู้จากหลวงพ่อเภาเป็นสำคัญ นอกจากนี้แล้วท่านยังได้ศึกษาจากตำรับตำราที่มีอยู่ในชาดกจากธรรมบทบ้าง และด้วยความที่ท่านเป็นผู้ที่รักการศึกษาค้นคว้า ท่านจึงได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม จากพระอาจารย์อีกหลายท่าน ทั้งที่สุพรรณบุรีและสระบุรี ประมาณเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หลังจากที่ออกพรรษาแล้ว ท่านก็ได้เริ่มออกเดินธุดงค์จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีเป้าหมายที่ป่าทางแถบจังหวัดกาญจนบุรี และท่านก็ได้แวะนมัสการสถานที่สำคัญต่างๆทางพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธฉาย รอยพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี จากนั้นท่านก็ได้เดินธุดงค์ไปยังจังหวัดสิงห์บุรี สุพรรณบุรี จนถึงจังหวัดกาญจนบุรี และเข้าพำนักปฏิบัติในป่าเขาและถ้ำต่างๆ โดยหลวงปู่ดูท่านเคยเล่าให้ฟังว่า เริ่มแรกที่ท่านขวนขวายศึกษาและปฏิบัตินั้นแท้จริงมิได้มุ่งเน้นมรรคผลนิพพานแต่อย่างใดหากแต่ต้องการเรียนรู้ให้ได้วิชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาคงกระพันชาตรีก็เพื่อที่จะสึกออกไปไปกำจัดพวกโจรที่ปล้นบ้านโยมพ่อและโยมแม่ถึงสองครั้งสองคราแต่เดชบุญแม้ว่าท่านจะสำเร็จวิชาต่างๆตามที่ตั้งใจไว้แล้วท่านกลับได้สำนึกคิดสลดสังเวชกับตัวเองที่ปล่อยอารมณ์อาฆาตแค้นทำให้จิตใจของตัวเองตกต่ำเป็นระยะเวลานานนับสิบปีในที่สุดท่านก็ได้ตั้งจิตอโหสิกรรมให้แก่พวกโจรเหล่านั้นและมุ่งปฏิบัติฝึกฝนอบรมตามหลักธรรมและศีลสมาธิปัญญาอย่างแท้จริงในระหว่างที่ท่านเดินธุดงค์อยู่นั้นท่านเคยเล่าให้ฟังว่าได้พบฝูงควายป่ากำลังเดินเข้ามาหาท่านท่านจึงตั้งสติอยู่ครู่หนึ่งและตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะยืนหยุดภาวนาอย่างนิ่งๆทำให้ฝูงควายป่าที่มุ่งเข้ามาหาตัวท่านได้แต่แลมองและเข้ามาดมและไม่ได้ทำอะไรต่อตัวท่านฝูงควายป่าจึงกลับเดินเข้าป่าไปตามเดิมหลังจากนั้นท่านก็เดินธุดงค์ต่อไปและไปพบกับพวกนักเลงที่ชอบลองของหาของดีอยู่เป็นนิจครั้งหนึ่งมีพวกนักเลงเอาปืนมายิงใส่ท่านในขณะที่ท่านกำลังนั่งภาวนาอยู่ในกลดท่านเล่าให้ฟังว่าพวกนี้ไม่เคารพพระสนใจแต่ของดีและในขณะนั้นท่านก็ได้ยินเสียงปืนดังแชะแชะแชะพวกนักเลงที่ลองของนั้นมันไม่สามารถที่จะยิงปืนออกมาได้ต่างแสดงตัวตนนอบน้อมและอ้อนวอนขอของดีต่อท่านทำให้ท่านต้องเดินธุดงค์หนีไปที่อื่นต่อการปฏิบัติของท่านในช่วงธุดงค์อยู่นั้นเป็นไปอย่างเอาจริงเอาจังยอมมอบกายถวายชีวิตให้กับป่าเขาแต่สุขภาพธาตุขันธ์ของท่านก็ไม่เป็นใจบ่อยครั้งท่านก็ต้องเอาผ้ามาคาดที่ศีรษะเพื่อบรรเทาอาการปวดศีรษะอีกทั้งยังมีอาการเท้าชาอย่างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแม้กระนั้นท่านยังไม่ละความเพียรสมดังที่ท่านเคยบอกลูกศิษย์ไว้ว่านิพพานอยู่ฟากตายในการประพฤติปฏิบัตินั้นจำต้องยอมมอบกายถวายชีวิตลงไปดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้ามันไม่ดีหรือไม่ได้พบความจริงก็ให้มันตายถ้ามันไม่ตายก็ให้มันดีหรือได้พบกับความจริง อยู่มาวันหนึ่งเข้าใจว่าก่อนปีพศสองพันห้าร้อยเล็กน้อยหลังจากที่หลวงปู่ดูสวดมนต์ทำวัดเย็นและปฏิบัติกิจส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็จำวัดได้เกิดนิมิตไปว่าท่านได้ฉันดาวที่มีแสงสว่างเข้าไปถึงสามดวงในขณะที่กำลังฉันอยู่นั้นท่านรู้สึกว่ามันกรอบๆดีก็เลยฉันเข้าไปทั้งหมดแล้วก็ตกใจตื่นขึ้นมาเมื่อท่านมาพิจารณาใคร่ครวญถึงนิมิตที่เกิดขึ้นก็เข้าใจได้ว่าแก้วสามดวงนั้นจะต้องเป็นแก้วสามประการได้แก่พระไตรสรณคมเมื่อหลวงปู่ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็เกิดอัศจรรย์ขึ้นในจิตของท่านจนท่านเกิดความมั่นใจว่าพระไตรสรณคมนี่แหละเป็นแก่นแท้และรากแก้วของพุทธศาสนาการสมาทานศีลห้าศีลแปดหรือการขอบรรพชาอุปสมบทก็ต้องไตรสรณคมนี้แหละทุกครั้งท่านจึงกำหนดเอาไว้เป็นองค์ภาวนา ท่านให้ความสำคัญอย่างมากในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิภาวนาท่านว่าถ้าไม่เอาปฏิบัติแล้วเป็นเฒ่าเสียดีกว่าในสมัยก่อนเมื่อตอนที่ศาลาปฏิบัติหน้ากุฏิท่านยังสร้างไม่เสร็จนั้นท่านก็เมตตาให้ใช้ห้องส่วนตัวที่ท่านจำวัดอยู่รับรองสานุศิษย์และผู้ที่สนใจได้ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมซึ่งนับเป็นความเมตตาอย่างสูงสำหรับผู้ที่ไปกราบนมัสการท่านบ่อยๆหรือผู้ที่มีโอกาสได้ฟังท่านสนทนาธรรมก็คงจะได้เห็นวิธีการสอนของท่านซึ่งท่านจะโน้มน้าวผู้ฟังให้วกเข้าสู่การปรับปรุงแก้ไขตนเองเช่นครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ให้ท่านฟังในเชิงกล่าวว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาและความยุ่งยากท่านกลับไม่เอออตามอันจะเป็นเรื่องบานปลายออกไปท่านก็กล่าวปรามว่า เรื่องของคนอื่นเราไปแก้เขาไม่ได้ที่แก้ได้ก็คือตัวเราแก้ข้างนอกเป็นเรื่องของโลกแต่แก้ที่ตัวเราเป็นเรื่องของธรรมแม้ว่าหลวงปู่ดูจะรับรองในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตไว้แต่สิ่งที่ท่านยกไว้เหนือกว่านั้นก็คือการปฏิบัติดังจะเห็นได้จากคำพูดของท่านที่ว่าเอาของจริงดีกว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินี่แหละของแท้จากคำพูดนี้เองจึงเสมือนเป็นการยืนยันการปฏิบัติภาวนานี้แหละเป็นสิ่งที่สุดยอดแห่งเครื่องรางของขลังดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกรรม ดังนั้นจึงมีแต่พระสติพระปัญญาที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วเท่านั้นที่จะช่วยเหลือให้ผู้ปฏิบัติรู้เท่าทันนั่นหมายถึงสิ่งที่ต้องเป็นไปพร้อมๆกันก็คือความภาคเพียรที่ลงสู่ภาคปฏิบัติในมรรควิถีที่เป็นสาระแห่งชีวิตของผู้ไม่ประมาทดังที่ท่านพูดย้ำเสมอว่ามันทำเข้าไว้มันทำเข้าไว้ หลวงปู่ดูเป็นผู้ที่มีอุบายธรรมลึกซึ้งสามารถขัดเกลาจิตใจบุคคลอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้เร่งรัดเอาผลเช่นในครั้งหนึ่งมีนักเลงเหล้าติดตามเพื่อนซึ่งเป็นลูกศิษย์มากราบนมัสการท่านสนทนากันอย่างพักใหญ่นักเลงเหล้าผู้นั้นก็แย้งว่าจะให้ผมสมาทานศีลและปฏิบัติได้ยังไงในเมื่อผมยังกินเหล้าอยู่เมาอยู่นี่ครับหลวงปู่ท่านก็เลยตอบว่าเอ็งจะกินก็กินไปสิข้าไม่ว่าอะไรแต่ให้เอ็งปฏิบัติให้ข้าวันละห้านาทีก็พอ นักเลงเหล้าผู้นั้นเห็นว่านั่งสมาธิแค่วันละห้านาทีไม่ใช่เรื่องยากเย็นแต่อย่างใดจึงได้ตบปากรับคำกับหลวงปู่ด้วยความเป็นคนที่มีนิสัยทำอะไรทำจริงอย่างซื่อสัตย์ต่อตนเองทำให้เขาสามารถปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอเรื่อยมามิได้ขาดแม้แต่วันเดียวบางครั้งถึงกับงดไปกินเหล้ากับเพื่อนๆเพราะได้เวลานั่งปฏิบัติจิตของเขาเริ่มเสพคุ้นกับความสุขสงบจากการที่จิตเป็นสมาธิไม่ช้าไม่นานเขาก็สามารถเลิกเหล้าได้โดยไม่รู้ตัวโดยอุบายธรรมที่น้อมนำจากหลวงปู่ต่อมาเขาได้มีโอกาสเข้ามานมัสการกราบหลวงปู่อีกครั้งทีนี้หลวงปู่ท่านให้โอวาทว่า ไอ้ที่แกปฏิบัติอยู่ให้รู้ว่าไม่ใช่เพื่อข้าแต่เพื่อตัวแกเองคำพูดของหลวงปู่ทำให้เข้าใจอะไรมากขึ้นถัดจากนั้นอีกประมาณห้าปีผู้ที่เคยเป็นนักเลงเหล้าก็ละจากเพศฆราวาสเข้าสู่บรรพชิตตั้งใจปฏิบัติธรรมแต่นั้นเป็นต้นมา อีกครั้งหนึ่งชาวบ้านหาปลามากราบนมัสการท่านก่อนกลับท่านก็ให้เขาสมาทานศีลห้าเขาเกิดตะขิดตะขวงใจกราบเรียนกับหลวงปู่ว่าผมไม่กล้าที่จะสมาทานศีลเพราะรู้ว่าเดี๋ยวนี้จะต้องไปจับปลาจับกุ้งมันเป็นอาชีพของผมครับซึ่งหลวงปู่ก็ตอบด้วยความเมตตาไปว่าแกจะรู้หรือว่าแกจะตายเมื่อไหร่ไม่แน่ว่าแกเดินออกจากกุฏิข้าไปแล้วอาจจะถูกงูกัดตายเสียกลางทางก็ยังได้ก่อนที่จะไปจับปลาจับกุ้งฉะนั้นเมื่อตอนนี้แกยังไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไรยังไงก็ขอให้มีศีลไว้ก่อนถึงจะมีศีลขาดก็ยังดีกว่าไม่มีศีล และอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สองคนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านมากราบลาท่านพร้อมกับเรียนให้ท่านทราบว่าจะเดินทางไปพักค้างแรมเพื่อปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโนที่วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีเมื่อท่านได้ฟังดังนั้นแล้วก็ยกมือพนมขึ้นไหว้ไปทางข้างๆพร้อมกับพูดว่าข้าโมทนากับตัวแกด้วยตัวข้าเองก็ไม่มีโอกาสไม่มีเลยที่ท่านจะได้ห้ามปรามลูกศิษย์หรือแสดงอาการที่เรียกว่าหวงลูกศิษย์ตรงกันข้ามท่านกลับส่งเสริมสนับสนุนและให้กำลังใจเพื่อให้ลูกศิษย์ของท่านขวนขวายหาประสบการณ์ในการปฏิบัติธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้าเป็นกรณีของลูกศิษย์มาเรียนให้ท่านทราบถึงครูบาอาจารย์คนนู้นคนนี้ในลักษณะตื่นครูบาอาจารย์นั้นท่านก็จะปรามเพื่อวกเข้าสู่เจ้าตัวโดยท่านจะเตือนสติไว้ว่าครูบาอาจารย์ดีๆมีอยู่มากมายแต่สำคัญที่ว่าต้องปฏิบัติให้จริงสอนตัวเองให้มากนั่นแหละจึงจะดี ในด้านอื่นๆท่านยังเป็นแบบอย่างของผู้ที่มักน้อยสันโดษใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่นิยมความหรูหราฟุ่มเฟือยแม้แต่การสรงน้ำก็ยังไม่เคยใช้สบู่เลยแต่พระที่อุปถากท่านได้เล่าให้ฟังว่าไม่พบว่าท่านจะมีกลิ่นตัวแม้ในห้องที่ท่านจำวัดอยู่มีผู้ปวารณาจะถวายเครื่องใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับท่านซึ่งส่วนใหญ่ท่านจะปฏิเสธคงรับไว้บ้างเท่าที่จะเห็นว่าไม่เกินเลยพอให้ผู้ถวายได้เกิดความปลื้มใจที่ได้ถวายทานให้แก่ท่านซึ่งภายหลังท่านก็ยกให้เป็นของสงฆ์ส่วนรวมเช่นเดียวกับข้าวของต่างๆที่มีผู้ถวายเป็นสังฆทานโดยผ่านท่านและเมื่อถึงเวลาเหมาะสมท่านก็จะระบายออกไปโดยจัดสรรไปยังวัดต่างๆที่อยู่ในชนบทและยังขาดแคลนอยู่หลวงปู่ดูท่านพูดหลายครั้งว่าท่านเป็นพระบ้านนอกไม่มีความรู้อะไรเวลาพูดจาสนทนากับลูกศิษย์พูดกันแบบชาวบ้านไม่มีพิธีรีตองหรือการวางเนื้อวางตัวแต่บางครั้งก็สามารถพูดเข้าแทงถึงก้นบึ้งของหัวใจของผู้ฟังเลยทีเดียวในเรื่องของเจโตปริยญาณหรือการกำหนดรู้ใจของผู้อื่นนั้นเป็นการเมตตาทำเฉพาะบุคคลไม่อาจจะประกาศหรือโฆษณากันได้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ประจักษ์เฉพาะกับผู้ที่ได้สัมผัสด้วยตัวเองเท่านั้น หลวงปู่ดูท่านเป็นดุจดังพ่อของลูกศิษย์ทุกๆคนเหมือนอย่างที่พระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นเรียกหลวงปู่มั่นว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งถือว่าเป็นคำยกย่องอย่างสูงฐานะของพ่อและแม่ผู้ให้กำเนิดในเพศพรหมจรรย์และเป็นทั้งครูอาจารย์ผู้คอยทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรหลวงปู่ดูท่านได้ให้การต้อนรับแขกอย่างเสมอหน้ากันหมดไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะหลวงปู่ดูจะพูดห้ามปรามหากมีผู้เสนอตัวเป็นนายหน้าคอยจัดแจงเกี่ยวกับแขกที่เข้ามานมัสการหลวงปู่ถึงแม้จะด้วยเจตนาดีอันเกิดจากความห่วงใยในสุขภาพของท่านก็ตามเพราะท่านทราบดีว่ามีผู้ใฝ่ธรรมเป็นจำนวนมากที่อุตส่าห์เดินทางไกลมาเพื่อนมัสการสอบถามข้อธรรมจากท่านหากมาถึงแล้วยังไม่สามารถเข้าพบได้โดยสะดวกก็จะทำให้เสียกำลังใจนี่คือเมตตาธรรมอันสูงที่นับว่าเป็นโชคดีของบรรดาศิษย์ทั้งหลายไม่ว่าจะใกล้หรือไกลที่มีโอกาสเข้ามากราบนมัสการท่านโดยสะดวกหากมีผู้สนใจปฏิบัติกรรมฐานมาหาท่านท่านจะเมตตาสนทนาธรรมเป็นพิเศษอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยบางครั้งเพียงท่านกล่าวทักทายศิษย์โดยคำสั้นๆเช่น อ้าวอ้าวอ้าวกินน้ำชากันสิ หรือว่าไงกันล่ะเราคงปฏิเสธกันไม่ได้เลยว่าถ้อยคำเหล่านี้เหมือนดั่งหยาดน้ำทิพย์ชโลมให้เย็นช่ำเกิดความสดชื่นตลอดทั้งร่างกายจนถึงจิตใจและเกิดความปลื้มอกปลื้มใจมีพลังที่จะทำความดีมีพลังที่จะอดทนและต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆในชีวิตที่ยังต้องเผชิญอยู่กันต่อไป นับแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมาหลวงปู่ดูต้องรับภาระหนักในการรับแขกจนกระทั่งสุขภาพของท่านทรุดโทรมลงโดยปกติท่านจะอยู่ประจำที่กุฏิของท่านเพื่อโปรดญาติโยมโดยไม่รับกิจนิมนต์ไปที่ไหนในปีหนึ่งๆท่านจะออกไปจากกุฏิเพื่อลงอุโบสถเท่านั้นคือในวันเข้าพรรษาและออกพรรษาและวันโมทนาผ้ากฐินด้วยปฏิฐานที่ตั้งไว้ว่าสู้แค่ตายท่านใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างสูงแม้บางครั้งจะมีโรคมาเบียดเบียนอย่างหนักท่านก็สู้อุตส่าห์ออกโปรดญาติโยมเป็นปกติพระที่อุปถากท่านได้เล่าให้ฟังว่าบางครั้งถึงขนาดที่ท่านจะต้องพยุงตัวเองขึ้นด้วยอาการสั่นและมีน้ำตาคอเบ้าท่านก็ไม่เคยปีปากให้ใครต้องเป็นกังวลเลยและในปีท้ายๆท่านก็ถูกพบว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วถึงแม้ว่าแพทย์จะขอร้องให้ท่านเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่านก็ไม่ยอมไปท่านเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเราเคยอยากดีแต่ดีแล้วก็เอาให้หายอยากยังมากก็สู้แค่ตายใครจะเหมือนข้าข้าบนตัวตาย มีบางครั้งได้รับข่าวว่าท่านล้มขณะกำลังลุกขึ้นเดินออกจากกุฏิเพื่อออกไปโปรดญาติโยมในช่วงเช้าเมื่อประมาณหกนาฬิกาอย่างที่เคยปฏิบัติอยู่ทุกวันโดยปกติแล้วในยามที่ท่านสุขภาพแข็งแรงดีท่านจะเข้าจำวัดประมาณ สี่ถึงห้า ทุ่มแต่กว่าจะจำวัดจริงๆก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งและมาตื่นนอนตอนเช้าคือตีสามในช่วงหลังที่สุขภาพของท่านไม่แข็งแรงจึงตื่นตอนตีสี่ตีห้าเสร็จภารกิจทำวัดเช้าและกิจธุระส่วนตัวแล้วท่านจึงออกโปรดญาติโยมที่หน้ากุฏิโดยประมาณเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลวงปู่ดูพูดบ่อยครั้งในเรื่องของความหมายว่าใกล้ถึงเวลาที่ท่านจะละสังขารนี้ไปแล้วจนกระทั่งในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในตอนบ่ายขณะที่ท่านกำลังเอนกายพักผ่อนอยู่นั้นมีนายทหารอากาศผู้หนึ่งมากราบนมัสการท่านซึ่งเป็นการมาครั้งแรกหลวงปู่ก็ได้ลุกขึ้นพร้อมกับต้อนรับด้วยสีหน้าสดใสราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษกระทั่งบรรดาศิษย์ณที่นั้นเห็นผิดสังเกตหลวงปู่แสดงอาการยินดีเหมือนรอคอยบุคคลนี้มานานต่อไปนี้ข้าจะได้หายเจ็บหายไข้เสียทีเป็นคำพูดของหลวงปู่ไม่มีใครคาดคิดว่าก่อนที่ท่านกำลังจะโปรดลูกศิษย์คนสุดท้ายของท่านหลวงปู่ท่านได้แนะนำการปฏิบัติพร้อมทั้งให้เขานั่งปฏิบัติต่อหน้าท่านซึ่งเขาก็สามารถปฏิบัติได้ผลเป็นที่น่าพอใจท่านย้ำในตอนสุดท้ายว่าข้าขอฝากให้แกไปปฏิบัติต่อ ในคืนนั้นก็ได้มีคณะศิษย์มานมัสการท่าน ซึ่งการมาในครั้งนี้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะพบสังขารธรรมของท่านเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว หลวงปู่ดูได้เล่าให้คณะศิษย์คณะนี้ฟังด้วยสีหน้าปกติว่าไม่มีส่วนไหนส่วนใดของร่างกายที่ไม่เจ็บปวดเลย ถ้าเป็นคนอื่นคงเข้า ไอ ซี ยู ไปนานแล้ว พร้อมทั้งพูดหนักแน่นว่า ข้าจะไปแล้วนะ ท้ายที่สุดท่านก็ได้เมตตากล่าวย้ำให้ทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถึงอย่างไรก็ขออย่าได้ทิ้งการปฏิบัติ นี่เป็นปัจฉิมโอวาทของหลวงปู่ พระผู้เป็นดุจดังพ่อ ผู้เป็นดุจดังครูอาจารย์ พระผู้จุดประทีปในดวงใจของผู้เป็นศิษย์ทุกคน อันไม่สามารถลืมเลือนได้เลย ท่านได้ละสังขารไปด้วยความสงบด้วยโรคหัวใจในกุฏิของท่าน เมื่อเวลาประมาณ ห้านาฬิกาของวันอังคาร ที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุได้ แปดสิบห้า ปี แปด เดือน อายุพรรษา หกสิบห้า พรรษา บัดนี้สิ่งที่คงอยู่มิใช่สังขารธรรมของท่าน หากจะเป็นหลวงปู่ดูองค์แท้ที่เป็นนามธรรม ซึ่งจะคงอยู่ตลอดไป ธรรมทั้งหลายที่ท่านได้พร่ำสอนทุกวรรคตอนแห่งธรรมที่บรรดาลูกศิษย์ได้น้อมมาปฏิบัตินั่นคือ การที่ท่านได้เพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความงามบนดวงใจของศิษย์ทุกคน ซึ่งนับวันจะเติบใหญ่ผลิดอกออกผลเป็นสติและปัญญาบนลำต้นที่แข็งแรงคือสมาธิและบนพื้นดินที่มั่นคงและแน่นหนาก็คือศีลสมดังเจตนารมณ์ที่ท่านได้ทุ่มเทมาทั้งชีวิตด้วยเมตตาธรรมอันยิ่งจะหายากทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต ครับและนี่คือเรื่องราวของหลวงปู่ดูนะครับ ที่เปรียบเสมือนดังพ่อครูอาจารย์ที่สั่งสอนเรามาโดยไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเดินตามรอยท่านไปนะครับ สุดท้ายผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรายการเส้นทางธรรมจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว ท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ช่วยกดติดตามและช่วยแชร์ไปหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน และผมขออาราธนาบารมีพระรัตนตรัยมีหลวงปู่ดูเป็นที่สุดนะครับ จงช่วยปกปักรักษาท่านผู้ชมและครอบครัวให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ